รอกโซ่ไฟฟ้า KUKDONG KD-2 ดียังไงเราไปดูกันครับ รอก KUKDONG รุ่น KD-2 นำเข้าจากประเทศเกาหลี ทั้งตัวแบบ complete set ยกน้ำหนักได้ตั้งแต่ 2 ตันถึง 5 ตัน ระยะยกสูงอยู่ที่ 4 เมตร มอเตอร์ 3.3 กิโลวัตต์ Class F มีครีบระบายความร้อนอยู่รอบตัว โซ่เกรด 80 ชุบโกไนท์ช่วยป้องกันสนิม ตะขอเหล็กหล่อเกรดพิเศษ แข็งแรงทนทานไม่แตกหักง่าย มี safety rack เสริมความปลอดภัย กระปุกโซ่ผลิตจากพลาสติก PVC เหนียว ยืดหยุ่น ไม่แตกหักง่าย ชุดเกียร์แช่อยู่ในอ่างน้ำมัน ลดการสึกหรอ ช่วยระบายความร้อนได้ดี ระบบเบรกแบบ DC Disc Brake แม่นยำปลอดภัย ประสิทธิภาพสูง สวิตช์ control ใช้งานง่าย มีปุ่ม Emergency ตามมาตรฐานความปลอดภัยสากล มีระบบตัดการทำงานแบบ Limit Switch และนี่คือคุณสมบัติเด่นของรอกโซ่ไฟฟ้ารุ่น KD-2 จากบริษัทไทยเครนคิทส์จำกัด หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ